อาการไข้กว่าเก่าบ่ลุงวงหรือว่าจั่งใด
อืมก็ไข้ก็คือว่าก็คือแหละอืมอยาก อยาก
จั่งใดล่ะไข้กว่าเก่าบ่
อยากอยู่เก่า
ฮะ
ไข้หรือบ่ ฮะ ไข้ได้หรือบ่ ฮะ ไม่ได้เมื่อยบ่ พอจะเจอบังดู บ่ได้เมื่อยบ่ อืม
คือว่าได้เปลี่ยนยาใหม่บ่เอื้อยหรือว่าจั่งใด
แม่นๆๆ เพราะว่า อั่น ยาต้านเชื้อตัวเก่าหั้นแรงมันบ่ถึง แล้วบัดนี้เม็ดเลือดขาวน้องมันบ่ลด เฮ็ดให้น้องเป็นไข้ แล้วได้เปลี่ยนตัวใหม่
โดย
เปลี่ยนตัวใหม่ผัดได้เพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้น คือเพิ่นว่าว่าหลอดหนึ่งแปด แม่นหลอดหนึ่งสี่ร้อยบาท
อยู่พีเด้อบ่เสียง
สี่ร้อยบาท
ของ
แม่น
โอ
ไอซียู พีเด้อ้
บัดนี้ได้เปลี่ยนยาตัวใหม่บัดนี้ราคาเท่าใดหาเอื้อยไล่เป็นมื้อบ่
แม่น มื้อหนึ่งก็ประมาณพันสองเฉพาะยาต้านเชื้อ
เดี๋ยว ออกไปหาแบบ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ้อมื้อนี้ บ่าวภามีมากับเอื้อหล่าพี่น้องเนาะมาโรงพยาบาลหรือว่ามาโรงหมอแขวงพี่น้องเอ้ยโดย ซึ่งว่าบ่าวภามีมี อ่าผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะแม่ใจดีแม่น้อมเพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาสามร้อยบาทพี่น้องเนาะ อ่ามามอบให้ทางแม่น้องธงเพราะว่าพอได้ซื้อคือซื้อยาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิมาเยี่ยมยามครอบครัว อ่าน้องทิงโท่ยแหละพี่น้องเนาะว่าอาการเพิ่นสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยโดย พาจั่งใดก็บ่าวพามีสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเยี่ยมเบิ่งอาการเลาก่อนเนาะพี่น้อง อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาบ่าวพามีก็อยู่โรงหมอเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นโซนเพิ่นขายเครื่องขายของเนาะมากับเอื้อยหล่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีมาฝากรถไว้แล้วก็สิพา กันเข้าไปกับเอื้อยหล่าเนาะ
สบายดี
สบายดี อ้าโธ่เป็นหยังเขาสิบ่ว่า
เหลี่ยมมองๆเลยนี่
เป็นจั่งใดคือคือคือห่อหน้าเปิดบ่ได้บ่
เปิดได้อยู่มันฮ้อนนี่ได้ตอนน่ะฮะเออ
<laughs> มันร้อนบ่ โอ
คือเดี๋ยวแบบมันคือมันเผาใหม่ไปเลยน่ะ
้ เบิ่งใหม่ดูหะ อ๋อเหลื่อมส่ำสังเนาะส่ำน้ำมันนั่นนี่ฮะ
พาน้องวาสนาไปซักยาเลย
โอ้เพิ่นเป็นแนวใด
อันมากัดมังกิ้วนี่
มากัดคิ้ว
แม่นตัวบักแก่งได้มาค่ะ
โอ้สร้างว่าแท้
กัดอยู่ผู้ใด
เจ้าอยู่ใกล้ปลั๊กไฟได้เด้มือจับ <laughs> ไปไปซะเฮาเข้าไปปะ
เอาเขาอยู่ใกล้ห้องหมอ
ฮะ
เขาอยู่ใกล้เขาอยู่ใกล้ห้องหมอ้
โอ ใกล้โรงหมอแล้วอยู่ใกล้ไฟก็ได้บ่ อืมไปไป
วันแรกก็สมองเอาประทันกันเลย
<laughs> โอ้ใกล้ข้อยก็บ่นั่นได้สละเอ้ย พากันมาก็เอ้ยล่ะพี่น้องเอ้ย
จะเบิ่งนี่
คนเจ็บบ่ปบบ่
ย่านอยู่เด้อ
เขาย้านเจ้าเด้
หนาว่าเลย
เขาย้านซุมเฮา
เข้าบ่ได้เด้เฮาเฮาขาดเฮากัน
โอ้พี่น้องเอ้ย อ้าโธ่สบายดีล่ะไปพากันไปไสนี่ฮะ
สิเมือแล้ว
เมื่อแลโอ
โดย
้
มาแต่เช้าแล้วหั้นนะ
มาแต่เช้าพู
สบายดีเด้อ
โดยป้าให้ถามในอีหล่าน้อยหนึ่งป้าจังเมื่อ
ไปอย่าถามกลางแดดได้เป็นลมเด้อ
ป้าเป็นลมได้ใกล้โรงหมอก็บ่อยากเป็นลมได้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยอยู่นี่ก็ได้อยู่บ่นะอืมเพราะเราบ่ได้จี้เข้าในเนาะ
โอ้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 
ป้า โธ่อ่ะผู้วง
โพ่นพวง
บ่เออบ่แม่นเนาะคิดว่า
อันนั้นเมาแดดว่าเจ้านี่
อืม ลงแล้วข่อยก็ได้ว้าโธ่ผู้วงมาเช้านี้บ่
โดย
กับน้องลาตรี พี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดเอ้อล่ะ
เมาแดด
ว้าโธ่สองสาวพี่น้องเอ้ยอันนี้แหละหมู่เนาะ
โดย
คำว่าหมู่ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าแนวใดก็คำคมหั้นนะเพื่อนไม่ทิ้งกัน
โดย
เนาะโอ้
คิดว่าเอิ้นหมูเป็นภาษาไทยซั้นดอก
หมู่ฮักหมู่แพงพี่น้องเอ้ยเพื่อนไม่ทิ้งกันน้องลาตรีก็มาแต่เช้าพุ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น
กินข้าวแล้วบ่ล่ะ
กินแล้ว
กินตอนเช้าตอนเที่ยงยัง
อืมตอนเที่ยงยังบ่ได้กินเออพากันฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดซะล่ะอาการน้องทิงโทย
น้องเพิ่นก็ดีขึ้นอยู่หน่อยหนึ่ง
ดีขึ้น
แม่น ตั้งแต่เอาเลือดมาใส่มื้อเช้านี้เพราะว่ามื้อวานนี้ยังใส่บ่ได้
โอ้
เพราะว่าเพิ่นยังบ่สบายหั้นแหละ
เมื่อคืนนี้ใส่เลือดตอนจักโมงหั่นล่ะ
บ่ บ่แม่นมื้อคืนนี้ หาก็เอามาใส่มื้อเช้านี้
เช้านี้ อื
อั่น ใส่หว่างเช้านี้แล้วก็เบิดแล้ว
ม เบิดแล้ว
แม่น
กะว่าพออยู่บ่หรือว่าจั่งใดหะ
ก็ยังบ่รู้เพราะว่าหมอเพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าแนวใด
ยังบ่รู้ อืมคือน้องภูวงเนาะล่ะเนาะคือเจ้าเอาเลือดออกเจ้าต้องดูแลสุขภาพเด้อนางเด้อ
โดย
อ่าซื้อนมกินแล้วก็บำรุงน้ำแดงกินน้ำแดงบ่แม่นได้น้ำแดงที่ว่าอันเป็นอันน่ะฮะน้ำแดงอันน่ะชงใส่น้ำเด้อล่ะ
โดย
ไฮโลบอย
เฮลโลบอย
แล้วก็อ่ากินผักประเภทผักที่ว่าใบใบเขียวหั้นน่ะนาง
อืม
บำรุงเลือดแล้วก็ประเภทตับ
โดย
จะบังเนี่ย
โดยเป็นจั่งใดเอ่อล่ะ
มันหมุนเองอยู่นี่เด้
โอ้ยจับเอากว่า
เออเออ
<laughs> เอ
เออ
อเอ
อันนี้ได้ปะนี่
อตอนตอนนี้ถือว่าอาการก็ดีขึ้นเนาะล่ะเนาะ
เออ
โดย
อ่าต่างจากวานนี่บ่
แม่น ก็ต่างจากวานนี้หลายอยู่
อืมไอ้ธงเด้ซะไปไสไอ้ธง
อ้ายธงเพิ่นโทรหาเพิ่นแล้ว แต่ว่าเพิ่นทันได้มาฮอดบ่หรือว่าแนวใด
อืมไล่หลังกันกับข้อยกับเอื้อล่ะแม่น
โดย
แล้วเป็นวินใดน้องทงอะ
บ่เอ้า
คือว่าโทรหาเพิ่น
ธงเป็นวินบ่
เพิ่นว่าอาบน้ำก่อนอิหยังนี่แหละเพิ่นว่า
โอ
เพราะว่าข้อยโทรบอกข้อย้โทรหาเพิ่นแต่เช้านี่เพิ่นว่าเพิ่นน่ะยังเพลียอยู่เพิ่นว่า
โดยโดยเมื่อคืนนี้เพิ่นเมื่อดึกบ่
มื้อคืนนี้บ่ได้ บ่ได้เมือดึก ประมาณอั่นสี่โมงเพิ่นเมือเรือน
โอ้ก็มีแต่ว่าแนะนำหั้นนะแนะนำอ้ายหั้นแหละนางเอ้ยเพราะว่าเราเมื่อเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอเมื่อแล้วต้องนอนโลดบ่ให้เล่นโทรศัพท์
โดย โดย
หั้นแหละเพราะว่าผู้ใหญ่หลายท่านเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเข้ามาโดยแล้วก็มี เอฟ ซี เนาะเอื้อล่ะเนาะเพิ่นว่าอันน้องภูวงแล้วก็ครอบครัวน้องธงได้แชตหาบ่เตียงแล้วบ่ว่าหั้นนะ
อ๋ออันนี้ก็บ่ฮู้นะ
โดยเพราะว่าอ้ายก็เบิ่งคอมเมนต์หั้นนะล่ะ
โดย
อันมีแต่ว่าทักหาเพิ่นเนาะเอื้อล่ะเนาะขอความช่วยเหลือ อันนี้เพิ่นก็แนะนำมาหั้นนะน้อง
โดย
แต่ว่าอ้ายก็สิแชตหาเพิ่นอยู่เนาะเอื้อล่ะเนาะ
แม่นอันทางนี้ก็มื้อหน้าก็แชตหาทางสาวบุญบัดแล้วก็บ่าวบุญ
โดย
แล้วก็ทางบ่าวลี
โดย
แล้วก็บ่าวเสียง
โดยแต่ว่าเพิ่นก็อาจจะคาเวียกเนาะเอื้อล่ะเนาะเพิ่นก็เพิ่นก็ถามอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น เพิ่นก็ถามอยู่เป็นแนวใดแต่ว่าเพิ่นน่ะคาเวียกอยู่
แม่นแม่น เพิ่นอาจจะคาเวียกก็มีเนาะแต่ว่าบ่าวพามีก็บอกแล้วพี่น้องเอ้ยแชตบอกหั้นนะเด้อล่ะเด้อเพิ่นอาจเพิ่นอาจจะบ่ทันมาก็มีหั้นนะแต่ว่าให้ผู้วงแล้วก็บอกอ้ายเจ้าแน่ว่าให้แชตหาเพิ่นหั้นนะขอความช่วยเหลือเนาะเอื้อล่ะเนาะก็บ่ฮู้ว่าเราสิได้
โดย โดย
ถึงเพิ่นสิมาบ่มาเราก็ต้องแชตบอกเพิ่น
แม่นเพราะว่า อ่าอย่างเก่งคือซุมเฮาเนาะเอื้อล่ะเนาะก็
แม่น
เห็นบ่าวเตียงเป็นผู้นำว่าซี้ซะเนาะเอื้อยเนาะเห็นเพิ่นเป็นตัวอย่างหั้นนะคือซุมอ้ายกำลังเติบใหญ่เนาะคันว่าคนก็เนาะเอื้อล่ะเนาะกำลังช่องยังผู้ติดตามบ่หลายหั้นนะน้อง
โดย
ก็แชตหาเพิ่นพิมพ์ใน Facebook แล้วก็ทักหาเพิ่นว่าขอความช่วยเหลือเนาะโดยก็มีแต่บอกอ้ายธงเด้อน้องเด้อ
โดย
บอกว่าให้ทักหาเพิ่นขอความช่วยเหลือหั้นแหละเพราะว่าบางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะสาวหล้า
โดย
เพิ่นเพิ่นผ่านมาทางอ้ายก็มีอ้ายเตียงเพิ่นเพราะว่าอ้ายเพิ่นช่องผู้ติดตามหลายก็จะแพร่อ่าพายไปหลายหม้องหลายบ่อนแหน่เด้อน้องเด้อ
แม่น
โดย โดย
ขอความช่วยเหลือเพราะว่าอ่างบตอนนี้เนาะเวลาเนาะที่ว่าเพราะว่ามื้อวานนี้บ่าวพามีลมกับเอื้อยแสงก็มื้อละล้านกว่าเดะ
แล้วก็เห็นสาวแสงอันไอ้ข้อยถามสาวแสงมื้อเว้นนี่ก็
โดยโดย
แล้วก็บอกว่ามียาต้องเปลี่ยนยาใหม่เดะ
อืมต้องเปลี่ยนยา
แล้วก็มื้อมื้อมื้อละพันสองเดะ
ป๊ามื้อละพันสองร้อยบาท
แม่น
โดยแต่ก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดว่าสิได้ออกเนาะนางเนาะ
เพราะว่ายาที่น้องใช้แต่ก่อนมันบ่ถูกเลยน้องน้องยังไข้อยู่เดะ
โดย
โอ้
แล้วเราต้องเปลี่ยนยาเพิ่นว่าเปลี่ยนยาก็มื้อละพันสองต้องเปลี่ยนสามเวลาครั้งละสี่ร้อย
ครั้งละสี่ร้อยบาทสามเวลาพันสอง
แม่น อันนี้ก็ สาระสาระก็ต้องเราทั้งสองคนต้องไปถามสาวแสงอีกเทื่อหนึ่ง
แม่นแม่นเนาะ
เพราะว่าเราก็บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์หั้นนะ
แม่น
มีแต่เราแชตถามซื่อ
มีแต่ถามอาการเพิ่นแต่ว่าตามที่อ่าน้องน้องผู้วงเบิ่งตัวจริงนี่อาการเลาไข้กว่าเก่าบ่
ๆโดย
โดย ก็ไข้ขึ้นแหน่แล้ว
ไข้ขึ้นหลาย
มีแต่ไข้ขึ้นคือว่า
ไข้ขึ้นไข้นี่มันอันนั้นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราเราเป็นแนวนี้เดะเนาะ
แม่น
โดยแต่ว่าข้าวน้ำนี่ซะล่ะเพิ่นกินอยู่บ่ให้กินได้บ่
ก็เอานมให้กินเทื่อละน้อยหั้นแหละ หมอเพิ่นบอก
อืมข้าวต้มเนาะเออล่ะ
ข้าวต้มก็ให้กินอยู่
ก็เราก็ต้องทำตามแพทย์หมอเนาะเพราะว่าเพิ่น
เพิ่นก็กินหลายบ่ได้เพราะเพิ่นก็กระเพาะบาดเด้
โอ้
เออบ่แม่นปอด
อ่าปอดเพราะว่าเราต้องกินข้าวต้ม
ขอโทษขออภัยไว้เนาะ
โดย
โดย และจุดหนักก็คือผู้เป็นเอื้อยอย่างเช่นเจ้าแล้วก็อ้ายธงต้องรักษาเจ้าของเนาะหรือว่าแบบใดก็คือดูแลเจ้าของเด้อนางเด้อ
โดย
เพราะว่าผู้ใหญ่หลายท่านเพิ่นก็เป็นห่วงเข้ามาน้องเอ้ย
แม่นแหละ
แม่น
เจ้าคิดว่าเออร่างกายเจ้าเจ้าบ่เป็นหยังแต่เจ้าเสียเลือดได
เสียเลือด
โดย
เจ้าต้องรักษาสุขภาพ
โดย แม่นแม่นบัด
แม่นอยู่เจ้าย่างไปย่างมาเจ้าว่าเจ้าเจ้าสบายดีแต่ว่าบัดเจ้าทรุดเจ้าทรุดลงบาดเดียวได
แม่นแม่นกลางคืนนี่สะไผเฝ้าหั้นเนาะ
กลางคืนก็อยู่นำกันกับน้องลิน บางเทื่อก็ทางน้องแหล่เองหลับก่อนน้องลิน
โดยแม่แล้วก็พ่อลุงวงบ่
ฮะ เผานี่บ่
แม่นแม่น
โอ้ มีแต่แม่กับพ่อเพิ่นแล้วก็น้องลี
โอ้เพราะว่าหลายมื้อแล้วเพิ่นก็เพลียแล้วเนาะเอื้อหล่ะเนาะสิว่าจั่งใดก็มีแต่เปลี่ยนกันนั่นแหละน้องเอ้ย
ก็คือสิเปลี่ยนบ่ได้ดอกเราว่าถ้าว่าทางน้องหั้นทางน้องทิงโท่ยหั้นเพราะว่าส่วนหลายก็เพิ่นอยากอยู่นำพ่อกับแม่หลายหลายกว่า
โอ้ พ่อกับแม่
แม่น เพิ่นเอิ้นหาแต่พ่อ
แต่ส่วนหลายนี่ลุงวงนี่เลี้ยงทิ้งโถ้ยนี่แต่น้อยเนาะเลาก็สิติดลุงวงเดะ
แม่น เพราะว่า
อันน้องทิ้งโถ้ยนี่
เด็กน้อยถ้าว่าเจ็บเป็นหั้นกับอ้ายน้องนี่บ่บ่ปานใดแต่ถ้าว่าพ่อแม่นี่สิเอิ้นหาหลายกว่า
กับพ่อกับแม่ แม่นแม่น โดยเออพี่น้องเอ้ย
อย่าว่าแต่เด็กน้อยเราก็คือกันนั่นแหละ
แม่นเนาะพ่อแม่นี่ก็อันนั้นโลดเดะพี่น้องเอ้ยไผก็ได้
คือสลายบ่เจ็บท้องเขาลูกก็แม่เอ้ยมาบ่ได้ฮ้องหาหมอเลยฮ้องหาแต่แม่
เออแม่นแม่นเออโดยบัดตอนนี้เดะสะนางแม่เพิ่นอยู่ในบ่
แม่น เพิ่นก็เบิ่งอยู่ใน อั่นเปลี่ยนกันกับพ่อเพิ่นหั้น
อืม ตอนนี้ยังใส่เลือดบ่ตอนนี้ฮะ
ใส่เบิดแล้ว
โอ้มีแต่ว่าให้น้องเลาพักผ่อนแต่ก็ยังบ่ได้ยินท่านหมอเพิ่นเว้าบ่ว่าอั่นอ่าข้ามไปอ่าฝั่งไทยบ่หรือว่าจั่งใดเพิ่นบ่ได้แนะนำบ่
โดย บ่ เพิ่นบ่ได้เว้า
อืมนอกจากเราขออนุญาตจากเพิ่นแล้วก็จั่งไปบ่
อันนี้ก็ยังบ่ได้ขออนุญาตอิหยัง
โดยเพราะว่าเราก็บ่มีงบเนาะนางเนาะ
มีแต่ว่าที่ว่า โดย
สิข้ามไปรักษาอยู่ฝั่งไทยพี่น้องก็ต้องใช้งบเพราะว่าตอนนี้ก็ยังงบบ่มีเนาะ
แม่น
มื้อนี้เอื้อยแสงมาอยู่บ่
มา
อืมเพิ่นอยู่ไสซั้นล่ะ
เพิ่นก็คือสิเมือแล้ว เพราะว่าตอนนั้นก็ ตอนเอาเลือดมาแล้วก็เพิ่นก็อยู่อยู่ ตอนเว้าว่า เว้ากันว่าสิเปลี่ยนยาหั้นแหละ
โดยบัดนี้สิเปลี่ยนยาโอ
เพิ่นก็อยู่นำ
ยาที่ข้อยเว้านี่แหละ
้พันสองมื้อหนึ่งพันสอง
แม่นมันมีสามเวลาเด้
อ่าบ่บ่บ่แม่น อัน บ่แม่น
โดย
อัน ราคามันน่ะสองร้อยเพิ่นว่า
สองร้อยแต่ว่าใช้หลายเทื่อ
แล้วว่าอั่นใช้หลายเทื่อแหละ
แม่น รวมกันเลยหั้นแหละ
โอ
รวมทั้งหมดละพันสองมื้อห้นึ่งค่ะ
ว้ามื้อละพันสองพันหนึ่งก็หก
แม่น
สี่ร้อยแม่นบ่
แสนกว่าล้านกว่าเนาะ
แม่น
ฮะ
บ่รู้รู้แต่เลาบอกว่า
สามเทื่อเนาะ
อันมันยาเนี่ยมื้อหนึ่งพันสองแล้วว่ะ
โอ้
กว่ากว่าแล้วสองร้อยซะเนาะ
กลัวกลัว
เพราะว่าต้องใช้ตลอดเลาว่ายาตัวนี้ค่ะ
ต้องใช้ยาเพราะว่าแสดงว่าน้องก็อยู่ได้นำยาแสดงว่าเนาะ
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เว้ากับหยังอันนี้ <laughs>
เป็นจั่งใดมันเด้งบ่เด้งคือเจ้าของบ่หรือว่าจั่งใดแอวเด้งๆบ่
แม่นแม่น
อืม โดยโดยเอ้ยพี่น้องเอ้ยสร้างเป็นเนาะล่ะเนาะ
ไม้กันสั่นก็คือคนอยู่เนาะ
เป็นจั่งใด
<laughs> สั่นอยู่บ่หยุดอยู่เลยเนี่ย
โดย
อดเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อ
เมื่อคืนนี้จักโมงเมื่อ
เมื่อคืนนี่
บ่ได้มาเนาะเมื่อยบ่
ข่อยมาตอนนั้นกลางเว้นเลยเด้
อืมมากลางเว็นเฮาก็เปลี่ยนกันไปกันมากับราตรีหั้นแหละมันสิมาเบิดบัดป้าไม่เฒ่านางเอ้ย
โดย
ข่อยมาแล้วก็ข่อยก็เมื่อข่อยว่าสิพักผ่อน้
โอ
อันถ้าพอดีทางบ่เสียงโทรหา
โดยโดย
ว่าไปเว้าเรื่องเฮ็ดเรือนสะโมหั้นแหละ
โอ
กลับไป้เบิ่งรถเพิ่นนั่นแหละ
โดย
รถเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังดอกหมดน้ำมันสองมื้อหาก็ใส่น้ำมันน้อยเดียวน้ำมันบ่ทันลง
มับบ่ เออโดยโดย
อืม
ข่อยบอกแล้วว่าอย่าไป
ไปซะละอันเมื่อก็ได้เนาะบ่แม่นว่าไล่ย้านซุเจ้าเมื่อย
บ่แม่นบ่ได้
เออเพราะว่าน้องเราก็อยากเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
โดยเอาเมื่อพักผ่อนซะ
จั่งใดก็รักษาตัวเองเด้อแหละเด้อ
โดย
สู้ๆเป็นกำลังใจให้เนาะโดยสบายดีล่ะ
สบายดี
สบาย
โดยโดยพี่น้องเอ้ยมาขอไมค์เนี่ยล่ะเอ้ยเข้าไปพุ่นก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าถ่ายก็บ่ได้ปานใดเนาะล่ะเนาะ
อืม
ไปเอื้อล่ะเข้าไปในพู้นพี่น้องเอ้ยก็
เรากำลังเฮ็ดปากอันนี้
สิให้ เห็นอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็มีกฎเพิ่นเนาะใส่อันนี้ขึ้นได้บ่
ได้ได้
โอ้เอ้ยไปพี่น้องเอ้ยเข้าไปนำกันก็สิให้เห็นเป็นบางช็อตเด้อเพราะว่าเพิ่นมีกฎเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ยังซุกบ่
โดยว้าโธ่สบายดีเด้อสาวทองเออโธ่พี่น้องเอ้ย
อืม
โดยว้าลุงวงกินได้หยังกินฮะลุงวง
เอาสบายดี
โอ้ยตำหุ่งอืมสบายดี
<laughs> โดย
ตำบักหุ่ง
เราหิวข้าวเนาะ
อืม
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 เดี๋ยวขอวนน้ำลูกอ่ะเลย
สบายดี
น้องผู้วงหาก็ออกเมื่อสาวทองเอ้ย
บ่มีแล้วกินครับ
โดย
เป็นจั่งใดอาการน้องทิงโทย
คือว่าไข้ขึ้นเลยเนาะเฮ้ย
อืม
อืมไข้ขึ้นกว่าเก่าบ่
โดย
ใช่ครับ
มื้อนี้ก็เพิ่นเพิ่นก็อยากกินข้าวแหน่มื้อนี้ก็
อยากกินข้าวแต่ว่ากินเป็นข้าวต้มบ่
โดยหั้นเด้ข้าวเปียกหั้นเด้
อืม
กระเปียกเลย
ข้าวต้มอันนั้นข้าวต้มใส่ชิ้นหมู
อัน คือเพิ่นต้มน่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้ใส่อันนั้นบ่บ่ได้ใส่ต้มแต่ข้าวกับกับซี้นหมูบดบ่อ
แม่นื
ม
แบบต้มกระเปียกจืดนี่เด้
โดยโดย
แล้วเราก็มาปรุงเอาสมมุติผู้ใหญ่นะ
แม่นแม่น
คือว่าให้เพิ่นกินแบบนี้เขาก็บ่ใช่
ถือว่าไข้ขึ้นกว่าเก่าเนาะสะทองเนาะ
โดย
อืมอันเมื่อคืนนี้เดะซะอันอาการเพิ่นเป็นจั่งใดกลางคืน
ขึ้นไข้ขึ้น
ไข้ขึ้น
ตอนนี้ค่ะ
แม่ ตอนนี้มันลดลงแล้ว
ลดลงแล้วแต่ว่าเพิ่น
ตอนนี้เพิ่นนอนอยู่บ่
ใส่เลือดบ่
ใช่ก็ใช่อันแล้วแล้ว
โอ
นั่น้นั่นปลดลงเลย
ถือว่าไข้ขึ้นกว่าเก่าหลายเนาะ
เฮ็ดบ่
โดย
จั่งใดก็โอ้ยให้ดีให้เซาไวๆเนาะสะ
แม่น
โดยโดย
ทองเนาะ พี่น้องเอ้ยอุกอั่งนำอยู่ทางพี่ก็ได้
อันมีพี่เพิ่นก็ถามมาอยู่ว่าเอาน้องเข้าสำมะโนครัวนำน้องธงอะจักสิเท่าใดเนาะ
อันคือคือตอนนี้เนาะสาวทองอันผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาถามว่าคืออันสาวทองนี่บ่ได้มีสำมะโนครัวบ่
อืม
มีอยู่หำบ่ทันได้อันใช้บ่ทันเฮ็ดใช้เฮ็ดปึ้มนะ
เฮ็ดปึ้มบ่ทันเฮ็ดปึ้ม
โอ้
จดจากพ่อบ้านนำมานั่นจดแล้วแล้ว
แต่เฮาเฮาบ่สามารถเฮ็ดบัตรเขียวได้เนาะลุงวง
โดย
เพราะว่าคันมีบัตรเขียวบัตรอันประกันอันใน
อืม
นี่เด้
โรงหมอนี่
เป็นเอาให้เบิ่ง
ก็สิย่อมเยาแหน่ราคาน่ะสาวทองเอ้ย
อืม
ได้แน่
เออ
บ่เชิงจัก
นี่ยังเป็นคนพักเช่าเดี๋ยวนี้นั่น
บัตรเข้าโรงหมอ ยังเป็นคนพักเซาอยู่เพราะว่า
มีแต่ยังยืนเพิ่น
โดย
ใช้เบิ่ง
เฮ็ดหมดใบยั่งยืนใบยั่งยืนรับ
อืม ใบ
อืม
ประกันหมดอันนี้ ไปอ่านเด้อ
ยังยืนค้ำประกัน
อืมเห็นบ่
โดย
อืม
มีอยู่
รายชื่อมีหมดลูกนี่มันมีหมด้
โอ
เป็นใบรับประกันหมดแล้ว
เป็นใบรับประกันใบยั่งยืน
แต่บ่เป็นปึ้มซื่อ
แบบใบ
ยังบ่ได้ได้เนาะ
ๆยังบ่ได้เป็นปึ้มื
อ ม
ถ้าเฮามีเงินแล้วเฮาไปให้เขาเฮ็ดเอาเฮ็ดปึ้มให้เขาแหน่เขาก็เฮ็ดโดดบ่ได้ยาก
โดยโดย
อัน
นี่เด้ตาผู้บ้านนี่
มีใบมีใบแบบนี้หั้นประมาณล้านปลาย
นี่บ่นี่
บ่
แม่น
โอ
แต่ว่าเราแล้วก็เฮาแล่นเองเดะแต่ว่าเฮาแล่นเองแล้วก็มาเซ็นนั่นเซ็นนี่มันก็มีเสียแหน่จักหน่อยหนึ่งหั้นนะ
้ โดยโดยเออ
นี่เด้นี่ตาผู้บ้านรับประกัน
ในบ้านดงนาคำ
เพราะว่ามีมีมีตารับประกันข้าง
แม่นบ่
โดย
เออ
แน่เด้
ซำนี้มันก็ส่ำส่ำใบสมุนครัวแหละแต่บ่เป็นปึ้ม
เออ โดยแต่ แต่ว่ามื้อมาหั้นยังเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ทันเฮ็ดให้เนาะมันบ่ได้แม่นบ่
เออ
บัตรบัตรเขียวบัตรโรงหมอน่ะ
ได้เลย
ได้บ่
ได้
โอ
อยู่ใส่เบิ่ง
้ บัดนี้คือว่าได้ยินว่าเสียค่ายามื้อมื้อละเท่าใดเกาะมื้อละพันบ่
โอ้เออได้
อันยาบ่ถูกบ่สาวทองยาเก่าหั้น
บ่ถือเพิ่นเว้าว่าบ่ถือ
บ่ถือเป็นในปี้
โอ แสดงว่า
มันอยากไข้คือไข้อยากขึ้นนำมันเด้
นี่บัตรเคลียร์เพิ่นเฮ็ดให้
มันยังมีไข้พร้อมค่ะอันนั้นน่ะ
โอ้บัตรแบบนี้ เออๆแม่นๆที่
บัตรเคลียร์ไว้แล้วเราไปยื่นเอายาอย่างอันนี้
เฒ่าทิพเฒ่าพิมพ์จันทร์
อืม
ตอน
อันนี้บัตรลาวนี่
เพิ่นก็เฮ็ดให้ บัตร
บัตรลุงวงนะ
เออบัตร บ่แม่น
อืม
บัตรน้องทิงโท่ยหั้นเด้
บัตรผู้นี้แหละผู้เจ็บแหละเออ
แม่นพิมพ์จันทร์
นี่ชื่อมันนี่แหละชื่อท้าวพิมจันทร์นี่
พิมพ์จันทร์โอ้
บัตรนี่
โดยโดย
ไปยื่นเอายาสิก็เอาบัตรตัวนี้ไป
อันยาเก่าน่ะบ่ถูกบ่สาวทองบัดนี้น่ะได้ยาใหม่มาบ่
แต่ผู้นี้หั่น
แม่น
อืม
ลองมึงยาใหม่สักเอามามื้อนี้
ยาใหม่แต่ว่าแพงบ่
แพงแล้วกวดหนึ่งสี่ร้อยบาท
โอ
เขายังบอกอยู่สี่ร้อยบาท
้ กวดหนึ่งสี่ร้อยบาท
ตามเวลากับมื้อหนึ่งพันสอง
สี่ร้อย อ่า
โดย
หนึ่งพันสองเพิ่นว่าใช้อาทิตย์หนึงว่าซั่นบอกแพทย์ว่าเพิ่นว่า
โอ้โห
ทิศหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ก็
เดี๋ยวเจ้าคิดไล่เบิ่งว่ามื้อ
ก็เข้าใจบ่ว่ามีบัตรอันนี้ก็คือก็ได้เสียเงินคือเก่าช่วงนี้หั้น
แต่ว่าเสียเป็นบางอย่างแต่ว่ามีอันนี้แต่ว่าคันยานี่เราก็ต้องอันนั้น
คือ
ได้บ่ยานี่ได้ไปซื้ออยู่นอกบ่ยานี่
อ๋อ
อันคือความหมายว่าโรงหมอเราอันยาบางอันมันก็บ่มีเพิ่น
บ่ได้มี
โดยโดย
ได้ซื้อเพิ่นต้องได้ซื้อมาอยู่แถวเรือนข้อยนี่เลาก็แล่นเฮ็ดแต่ว่าของเลาหั้นเลาผัวเลาอยู่บ้านหนึ่งเลาก็อยู่บ้านหนึ่งนี่เลาย้ายมามาเฮ็ดหัวเดียวกันมื้อน่ะข้อยเลาเลาว่าเลาเฮ็ดน่ะหมดล้านปลายแล้วก็มื้อนั้นเลาให้ข้อยมามาเซ็นมาอันนี้ให้มายืนอยู่
อืม โดยโดย
ปกสนี่เด้ปกสเมืองนี่เสียเลยหัวหนึ่งเจ็ดสิบ
โดย อืม
และอันเมื่ออัน
โอนเจ็ดสิบพัน
แบบว่าเฮาเฮาแล่นพุ่นแล่นพี่เรียบร้อยแล้วมีใบหยังครบเรียบร้อยนะยังที่ที่อยู่ยังเรียบร้อยหั้นนะ
ช่วงเฮ็ดนั่นจะแซงว่าเป็นเริ่มเรือน เฮาน้ำอายมัน เฮ้ยแม่นเฮามียังให้เขาแล้วยังให้เขาอยู่
แล้วก็มายื่นให้เขา รวมๆก็เกือบสองล้านพุ่นแหล้วล่ะค่ะ
แต่เงินเขามันบ่พอ
อันนี้มันมีอยู่
แม่นแม่นเพราะว่าเราเข้าใหม่เราเข้าก็เพิ่นก็
มันเป็นใบยั่งยืนเลย
โดย
ไล่เพิ่มหั้นนะ
เขาเขา
มันอยู่ใน
คัน
อยู่ใช้ก็ได้
นี้หมดแหละ
แม่น
เพราะว่าเขาอยู่
มีแต่
มันอยู่ในนี้
น้ำอายมัน
ว่าเฮา
หมดแล้ว
ก็ได้
มีแต่ว่ามีอันนี้ใบนี้ครบแล้วเฮาไปขออันนั้นนำขออิหยังก็
ปกส
แม่นไปขอเฮ็ดขอเฮ็ดสำมะโนครัวหา
ไม่ได้ไปกสลูก อืม
ประมาณล้านปลาย
แม่นบ่
เอาก็เอาเข้าแต่ละคนแต่ละคนใส่ปึ้มเด้
เห็นบ่ทุก
อ
เห็นบ่นี่
ืม
ประมาณเกือบล้านปลายหรือเกือบสอง
อันนี้ มันแล้วเลยได้
อันนี้สลาเว้าเว้าแบบ
น้ำพอบ้านหมดมันแล้วแล้วมีแต่เอาไปให้ปกสโลดเพิ่นว่าเฮ็ดให้โลด
แม่น ให้เพิ่นเอาเข้าให้
เออ
โดย
แต่
แล้ว
โดย
ว่า
เว้าเว้ากันว่าเพิ่นสิเอาเท่าใด
อันนี้
หมดเท่านั้นได้นี่ได้บ่ได้ยากได้
อันนี้ที่สลาเว้าก็คือแบบสลาถามสแลมหั้นนะ
ก็เฮาก็ขึ้น
โดย
แต่คนเราบ่หลายหั้นนะ
อยู่พี่เลย
โดยโดยโดย
มันไผสิบ่อยากเฮ็ดนะ
เออ
แนวมันแล้ว
แม่นแม่น
คันได้มากก็ซื้อข้าวซื้อน้ำลูกเต้า
ลูกเพิ่นหลายคนเนาะสิว่าจั่งใด
ลูกนำ เออลูกเต้าหลายคนบ่มีเวลาเฮ็ดซะ
ครับ เขาอีแล้วเขาบอกช่วงเขาก็มาเขาก็มากินอยู่พี่แล้ว
โดย โดยอันสาวทองคือตอนนี้น่ะแบบเงินอยู่นำเจ้าน่ะมีเท่าใดตอนนี้
โอ้ยจักเท่าใด
สิมีมาแต่เชื่อ
บ่มีเลยบ่
มีแหละ
อาศัยแต่เช้าแซงเออ
อืมมีแต่สาวแสง
อืม
โดย
คือได้ยินเอื้อยเพิ่นว่ามื้อนั้นก็เพิ่นเอาเงินที่ว่าเฮ็ดเรือนบ่ล่ะ
อืม
เอาเงินที่ว่าเฮ็ดเรือนน้องผู้วงหั้นเพิ่นว่าแยกมาเพิ่นว่า
แม่น
แต่ก็บ่รู้ว่าสิฮอดมื้อใดผู้มาพี่น้องเอ้ยเออโดยและไอ้แสงพี่
อืม
แต่ก็ได้ข่าวดีได้ล่ะ
น้องเอ้ย ข่าวดีบ่
เออได้ข่าวดี
สบายดีเด้อไอ้แสง
โดยสบายดี
โดยว้าเราเมื่ออาบน้ำบ่หรือว่าจั่งใด
สบายดีเด้อ แม่นเมื่ออาบน้ำมันร้อนหลายเนาะมันอยู่บ่ได้บ่มีบ่อนอยู่
โดยโดย
โดย
คือว่าได้เปลี่ยนยาใหม่บ่เอื้อยหรือว่าจั่งใด
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าอั่นยาต้านเชื้อตัวเก่าหั้นแรงมันบ่ถึงแล้วบัดนี้เม็ดเลือดขาวน้องมันบ่ลดเฮ็ดให้น้องเป็นไข้แล้วได้เปลี่ยนตัวใหม่เปลี่ยนตัวใหม่ผัดได้เพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นคือเพิ่นว่าว่าหลอดหนึ่งแปดแม่นหลอดหนึ่งสี่ร้อย
โดย
อยู่พี่เด้อบ่เสียง
บาท
สี่ร้อยบาท
ของ
แม่น
โอ
ไอซี ยู พี่เด้อ้
บัดนี้ได้เปลี่ยนยาตัวใหม่บัดนี้ราคาเท่าใดหาเอื้อยไล่เป็นมื้อบ่
แม่นมื้อหนึ่งก็ประมาณพันสองเฉพาะยาต้านเชื้อ
เดี๋ยว ออกไปหาบ่เสียงกันเด้อ
โดยโดย
โดยโดยโดย
อืมมื้อหนึ่งรายจ่ายพันสองร้อยบาท
แม่นเฉพาะยาต้านเชื้อแต่ว่า
เอาไปเบิ่งได้ให้ขึ้นมื้อนั้นน่ะ
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วนอน
ยังตัวอื่นๆอีกที่ว่ามันมีเข้ามาควบหั้นนะ
รับแล้วบ่
โดย
อืม
แต่อาการน้องเพิ่นเดะซะเอื้อยเป็นจั่งใดไข้ขึ้นหลายอยู่บ่
ก็ถือว่าไข้ขึ้นอยู่มื้อมื้อนี้หั้นเขาสิให้ย้ายลงไปอยู่บ่อนเก่ามื้อนั้นแล้วข้อยขอข้อยว่าขอได้บ่บ่ให้ฟ้าวเอาลงไปเทื่อ
แม่นแม่น
เพราะว่าอั่นเอาลงไปมื้อนั้นก็ได้เอาไปได้แต่สองชั่วโมงนึงก็ได้เอากลับคืนมาแล้วข้อยละว่าขออยู่อีกจักคืนสองคืน
โดย
อืมขอนำเพิ่นแล้วเพิ่นละว่าได้ได้ได้อยู่
แล้วเพิ่นให้อยู่บ่ โอ้
เพราะว่าเราก็บ่อยากเอาลงไปหั้นนะ
แม่นเพราะว่ามื้อนั้นมันแห้งแล้วเนาะมื้อนั้นเนาะพัด
แม่นมันแห้งแล้วแล้วเพิ่นผัดอันคันที่จริงหั้นปะให้น้องนอนอยู่นี่อีกจักคืนหนึ่งหรือสองคืนจึงเอาลงไปหั้นนะ
ตอนนี้ก็คือแห้งแล้วใส่เลือดเรียบร้อยเนาะ
ใส่เลือดมือมือสวยนี่ก็รู้สึกว่าออกซิเจนในเลือดน้องมันลดได้
บ่
แปดสิบแปดแม่นแปดสิบแปด แปดสิบเก้ามันก็บ่ขึ้นแล้วก็ได้ดมออกซิ ดมออกซิแล้วมันก็ขึ้นมาคืน
แบบหายใจบ่สะดวกเนาะ
แม่น แต่ว่าเลาหั้นบ่อยากใส่นี่เด้ ของเอามายั่วใส่ออกซิแล้วหั้นน่ะ
รถนี่บ่ โอ้ ตอนนี้ยังใช้บ่ตอนนี้
ตอนนี้ว่าจักว่ายังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่ง ถอดแล้วบ่หรือยังใส่อยู่
โดย
คือหมอเห็นว่าทอดออกก็ได้
ถอดออกก็ได้เนาะ
โอ้ อันคือข้าวน้ำนี่เพิ่นยังบ่ได้ให้กินบ่เอื้อยหรือว่าจั่งใด
เพิ่นก็ให้กินอยู่ แต่ว่าให้กินของอ่อนๆหั้นติ เจ้าเพิ่นเอาข้าวเปียกให้กินนี่
อ่อนอ่อน ข้าวเปียก อันสมมุติว่าคันเราต้มมาฝากนี่เราต้องเฮ็ดแบบใด เราเฮ็ดแบบบ่ได้ใส่หยังบ่หรือว่าจั่งใด
เฮ็ด ก็ใส่เกลือใส่หยังนี่ได้อยู่
เกลือ
อืมใส่เกลือต้มกระดูกหมูต้มหยังหั้นนะ
เฮ็ดเกลือแล้วก็ โดยโดย
ใส่เกลือเอาเกลือใส่บ่ใส่ก็ได้แป้งนัว
อันนี้กันนะหาก็อัน หากันซื้อเข้ามา
อืม
แต่วันนี้น่ะบ่ได้กินยำมันบูด
เออธรรมดาหั้นเจ้าให้กินคาบหนึ่งแล้วมันบ่หมดแล้วก็ปะ
ช้า
ฮอบแลงหั้นเจ้าก็ต้องดมเบิ่งก่อน
นี่ดิ
ก่อนสิให้ลูกกินหั้นนะ
เป็นอันหากระป้อนเอามากินนี่ได้นี่
เอ อๆๆๆกินได้แต่ประมาณนี้แหละ เป็นข้าวต้มโจ๊กหั้นนะ
โอ้
อันนี้เป็นหมูสับตินี่ หมูสับแล้วก็ข้าวแล้วก็
แม่
แม่นแม่น
มีแครอทแหน่นี่นะ อืม
อันก็เป็นตอนนี้ไม่ได้เอาให้เนาะ
ตอน
โดย
ยังมันอันนั้น
แลงเขาเจ้ามาขายอีกอยู่บ่ล่ะอันนี้
ผู้มือเขาให้
เออ คันเขาขายคุมื้อเจ้าก็ซื้อให้ลูก
โดย
ซื้ออันนั้นเอา เพราะว่าเราบ่มีเวลาต้มเด้
แม่นป๊าถือว่ามื้อละพันสองก็หนักอยู่เนาะเอื้อยแสงเนาะ
ซะแซงก็ แม่น
โดย
โดย
เอ้อ ก็หนักพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อละพันสอง
แม่น
เพิ่นเพิ่นกะประมาณจักมื้อหะเอื้อย
เพิ่นว่าขั้นต่ำหั้นเจ็ดมื้อ
เจ็ดมื้อ
แม่น ขั้นต่ำคือใส่ต้องฮอดเจ็ดมื้อ คันทำอิฐหั้นข้อย ข้อยก็ไปลมเพิ่น เพิ่นว่าสิใส่แบบครึ่งๆกลางๆก็บ่ได้ แบบว่ามื้อนี้สิใส่แล้วมื้ออื่นบ่มีเงินแล้วบ่ใส่แล้วมื้อต่อไปจั่งมาใส่แบบนี้หั้นนะ เพิ่นว่าบ่ได้แล้วเพิ่นก็เลยว่าให้ใส่ต่อเนื่องเจ็ดมื้อ
เพราะว่ายาตัวเก่ามันบ่แรงเนาะ
แม่น แรงมันบ่ถึงแล้วมัน
แรงแรงบ่ถึง
มันกดเม็ดเลือดขาวบ่ลง
โอ้แล้วก็พาเฮ็ดให้ไข้
เม็ดเลือดขาวขึ้นสูงแล้วมันไข้แม่น
โอ้ โดยโดย แต่เพิ่นก็คือสิได้อยู่ดนอยู่ดอกเนาะเอื้อยเนาะ เพราะว่ามันอาการ
ข้อยตามข้อยเบิ่งอาการนี่ข้อยว่าว่าอย่างได้เมื่อไวละสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
แต่ข้อยคาดคะเนว่าหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน เพราะว่าบาดเนาะมันมันยังบ่นั่น
มันอยู่ทางในนะ ทางในเรา
เพิ่นยังใส่ท่ออยู่บ่
แม่น
โอ
ท่อยัง้ ใส่อยู่ก็เลือดก็ออกหลายอยู่เดะ อ่า ตัวเก่าหั้นแม่เลาเว้าว่าเอาเขาเจ้าเอาออกไปไปล้างไปอนามัยแล้ว แล้วตัวใหม่หั้นมันก็ยังเป็นน้ำแบบก็บ่ถึงขั้นว่าเป็นเลือดสด แต่ว่ามันเป็นน้ำแบบน้ำยางเหลืองหั้นนะ น้ำแบบน้ำเขาเจ้าฮ้องอิหยังเกาะ น้ำล้างซี้นสิว่าเขาเจ้าฮ้อง
แม่นแม่น
เออ มันเป็นแบบนั้นแหละ
ยังคุ้นๆอยู่
แม่นเป็นเป็นสีแบบเลือดมันก็เลือดบ่เข้มเป็นเลือดแบบคือเอาน้ำล้างนี่หั้นนะ เป็นแบบนั้นแหละ
โดย เอ้ยเนาะจั่งใดพี่น้องเอ้ย ปะข้อยเข้าไปเบิ่งก่อนเด้อสาวแสงเด้อ
โดยโดยโดยอืมไปเบิ่งเพิ่นแหน่
โดยโดย
โดยก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นโลด คันว่ามีผู้ใหญ่ทางอันบ่าวภามีอยากช่วยเหลือทางน้องเพิ่นก็ช่วยเหลือเข้ามาได้เนาะ
โดย
ค่ายกค่ายาค่านั่นนี่ก็แม่นแม่น
ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
อืมก็ไข้ก็สู้ก็สู้เด้อืมอยากอยาก
จั่งใดล่ะไข้กว่าเก่าบ่
อยู่ต่อ
ฮะ
เอาเอาเอา
แม่มากนะ
ไข้ยังขึ้นอยู่บ่
ถือว่ายังไข้อยู่บ่สาวทอง
เย็นแล้วนะโหนะ
โอ้
แต่ว่ามื้อนี้เขาบ่ได้ใส่ยาลดไข้แล้วติ
เด้
สะท้อง
ยังเย็นเลยเด้
บ่ได้ใส่เนาะยาลดไข้ตัวเป็นหลอดแก้วหั้นนะ
ไม่ได้ใช่ใครเลยบ่ ฮะ ใครเลยเลยบ่ ฮะไม่ได้เมื่อยบ่ พอจะเจอบังดู ไม่ได้เมื่อยบ่ อืม
โดยถือว่าเฮาก็ออกมาแต่เยี่ยมเนาะสาวทองเนาะ
โดย
อาการก็คือเฮาเห็นแหละพี่น้องเอ้ยฟังเบิ่งเพิ่นสิปรึกษากันว่าสิพา อ่าข้ามไปมุกบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเพราะว่า ต้องอ่าตอนนี้หาเอื้อแสงเพิ่นใส่ยาเนาะยามาใหม่พี่น้องเอ้ยคืองบตอนนี้เนาะ มื้อหนึ่งน่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทประมาณอาทิตย์หนึ่งเพิ่นว่า ก็หนักอยู่หนักพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยหั้นแหละเฮาก็มามื้อนี้เนาะอ่าแม่น้องธง มีป้าเด้อป้านอมเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ
โดย
เพิ่นก็ฝากเงินเพิ่นก็มีบ่หลายแต่ว่าเพิ่นอยากซอยเพิ่นสงสารเพิ่นอยู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นฝากมาสามร้อยมาให้พอได้จ่ายค่าหืดค่ายาหั้นแหละสาวทองเอ้ยเนาะโดย
โดย
อ่าสุดท้ายนี้เฮาก็อยากให้เจ้าขอบบุญขอบคุณทาง ป้านอมเด้ออยู่ทางฝั่งไทยโดย
ขอบคุณขอบคุณเด้อป้าน้อมเอ้ยที่อัน
ช่วยเหลือ
ท่านมาช่วยเหลือก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
โดย
ความเจ็บอย่าได้ความภัยอย่ามีเด้อแล้วก็โชคมาทำได้ก็ เพื่อนขึ้นไปหาอันแม่น้อมจิบเท่าพันเท่าเด้อ
โดยสาธุเนาะจังไดก็สู้ๆเด้อทางอ่าแม่น้องธงแล้วก็ลุงวงเดี๋ยวก็เศร้าแหละยายทองเอ้ยเดี๋ยวก็ผ่านไปหั้นแหละ
โดย
โดย ไปจังไดเฮาจบคลิปก็เด้อบัดนี้เด้อโดยสบายดี
สวัสดี
โดยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวพามีก็มาเยี่ยมอาการของน้องทิงโท่ยเนาะพี่น้องเนาะน้องชายของน้องธงถือว่า อ่าดีขึ้นไข้แน่ไข้กว่าเก่าพี่น้องเอ้ยหลังจากใส่เลือดใส่หยังเนาะแต่ว่าเราก็มีอ่าความรู้สึกเจ็บแน่บาดแผลแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็ยังบ่ได้เซาเนาะเพราะว่าเพิ่นใส่เลือดมื้อเช้านี้พี่น้องเอ้ย โดยว่าจังใดก็ขอบบุญขอบคุณไปทางป้าน้อมเด้อที่ว่าเพิ่นซอยเข้ามาขอให้ อ่าขอแต่ความสุขความเจริญเนาะตลอดปีตลอดไปเด้อป้าเด้อขอให้บุญค้ำนำสู่ ป้าตลอดไปเนาะโดยพี่น้องถ้าว่าอยากซอยเรือเล่าพี่น้องเอ้ยเนาะครอบครัวน้องธงตอนนี้ก็มียามาใหม่เพิ่นรับยาเอายามาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อหนึ่งพันสองร้อยบาทก็หนักอยู่พี่น้องเอ้ย โดยถ้าว่าอาการยังคือเก่าเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ได้ให้คำตอบว่าจังใดถ้าว่ายังคือเก่าก็สิปรึกษากันพี่น้องเนาะข้ามไปพู้นแหละ อ่าฝั่งไทยพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ก็อาการไข้กว่าเก่าแต่ก็บ่ถึงขั้นว่า อ่าดีพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ ไปสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี